การแจ้งไปสองข้อหาครับ
ค่ะ
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา และก็ขับรถโดยไม่คำนึงความปลอดภัยของผู้อื่น
เบื้องต้นจากการสอบปากคำเนี่ยเขาให้การยังไงบ้าง
ในส่วนผู้ต้องหาให้การปฏิเสธนะครับ และขอให้การยัดศาลครับไม่ให้การชั้นสอบสวน
เขาให้ความร่วมมือในการสอบปากคำไหมคะเพราะว่าเห็นเมื่อวานบอกว่าเขาไม่ค่อยให้การไม่พูดอะไร
ไม่ให้การครับไปขอขอให้การยัดศาลครับ
เขาได้บอกพฤติการไหมคะว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจขับจี้ไปขนาดนั้น
เท่าที่ทราบเนี่ยคือมีปากเสียงกันมาก่อนบริเวณใกล้แยกอโศกนะครับ เสร็จแล้วพอมาถึงจุดที่จุดแรกเนี่ยอยู่บริเวณ ตรงประมาณซอยสุขุมวิทซอยสิบนะครับ ในส่วนของผู้เสียชีวิตนะครับ ได้ขับรถ มาขวางขวางตัวของผู้ก่อเหตุนะครับ ผู้ต้องหาเนี่ยนะครับ และมีปากเสียงกัน นะครับ จากนั้นก็มีการเฉี่ยวรอบหนึ่งมีการเฉี่ยวครั้งแรกก่อนนะครับ ในส่วนผู้ผู้ต้องหาเนี่ยเฉี่ยวน้องที่เสียชีวิตเนี่ยครั้งหนึ่งก่อน ในฝ่ายของผู้เสียชีวิตก็ได้มีการทุบกระจกไปครั้งหนึ่งเช่นกันนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ผู้ต้องหาได้ออกมาจากรถนะครับ ได้มีการทำร้ายอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับถีบรถแล้วก็ถีบตัวน้องผู้เสียชีวิต ผู้เสียชีวิตเองก็เลยขับมอเตอร์ไซค์หนีมาจากจุดที่เกิดเหตุนะครับ แล้วก็ผู้ก่อเหตุเนี่ยได้ขับตามนะครับ แล้วก็มีการเฉี่ยวชนบริเวณปากซอยสุขุมวิทซอยซอยแปดครับ
เห็นว่าทางผู้เสียชีวิตเนี่ยมีการยกมือไหว้ขอโทษแล้วด้วย
ในจุดนี้ไม่แน่ใจนะครับ ต้องบอกว่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าจริงๆอ่ะเหมือนกับว่าผู้เสียชีวิตเองเนี่ยก็พยายามที่จะออกจากจุดที่เกิดเหตุแล้ว นะครับ แต่ผู้ก่อเหตุก็ยังขับรถติดตาม
จากพฤติการเนี่ยเขาเป็นคนอารมณ์ร้ายเหรอคะ
คือเท่าที่ทราบเป็นเท่าที่ทราบจากการสอบสวนนะครับ ดูแล้วเป็นคนอารมณ์ร้อนมากก็ใช่ว่าร้อนมากครับ ไม่ไม่น่าจะเกิดเหตุแบบนี้เกิดขึ้นครับ
เขามีประวัติการรักษาหรืออะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะ
ตอนที่ทราบตอนยังไม่มีครับ
แล้วได้ตรวจสารเสพติดไหมคะ
ได้ตรวจทั้งสองอย่างทั้งสารเสพติดและก็แอลกอฮอล์นะครับตรวจแล้วไม่พบครับ
เห็นว่าวันนี้ทางครอบครัวก็มาเยี่ยมด้วยครอบครัวเขามีฝากอะไรกับตำรวจไหมคะหรือฝากขอโทษ
ในส่วนของครอบครัวผู้ก่อเหตุใช่ไหมครับ ก็เมื่อวานที่มาเนี่ยทราบว่าได้มีการพูดคุยกับทางภรรยาของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ ก็คงอาจจะมีการช่วยเหลือในส่วนของ ภาระที่จะต้องรับในอนาคตครับ ก็คงเป็นส่วนที่จะต้องคุยกันภายหลัง
ตอนสอบปากคำ
ดูแล้วเขามีความสำนึกหรือรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นบ้างไหมคะ
สำนึก
คือในส่วนของผู้ก่อเหตุเองก็เท่าที่คุยเมื่อวานเนี่ยก็ยัง ยังนิ่งอยู่นะครับ ยังไม่ได้ยังไม่ได้พูดอะไรในส่วนของเหตุที่เกิดขึ้นครับ
มีอยากจะไปกราบศพหรือว่าขอโทษหรืออะไรอย่างงี้ไหมคะ
ก็เดี๋ยวต้องดูหลังจากนี้ครับครับ
คดีนี้อะค่ะเนื่องจากว่าทางผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาก็เป็นลูกชายของในห้างอะไรต่างๆเนี่ยค่ะอยากให้ความมั่นใจในการดำเนินคดีหน่อยสำหรับในเรื่องนี้
ครับครับครับ ขอเรียนให้ทราบว่าในในคดีนี้นะครับ ท่านในส่วนของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้กำชับโดยเคร่งครัดเลยว่า ให้ทำตามกฎหมายให้ถึงที่สุดนะครับ อันนี้ให้สบายใจได้เลยนะครับ แล้วก็เมื่อสักครู่ได้คุยกับทางภรรยาของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ ว่าเคสนี้ ในส่วนของการช่วยเหลือเป็นอีกส่วนหนึ่งไม่เกี่ยวกันนะครับ ในส่วนคดียาเนี่ยให้ความมั่นใจได้ว่าดำเนินคดีถึงที่สุดแน่นอนครับ
ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขากังวลด้วยไหมคะ ว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ผมมั่นใจว่าทางเราสามารถให้ความมั่นใจกับตัวน้องเขาได้นะครับแต่สิ่งที่เราเป็นกังวลมากกว่าคือการใช้ชีวิตของเขาจากวันนี้นะครับเพราะเท่าที่ทราบเองเนี่ยผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นเป็นกำลังหลักของครอบครัว นะครับมีลูกทั้งหมดสี่คน นะครับสี่คนเนี่ยก็อยู่ในวัยเรียนซะสาม ทำงานซะหนึ่ง นะครับเป็นคนเดียวที่หาเลี้ยงครอบครัวทั้งหมดเจ็ดคน ก็อาจจะต้องเป็นเป็นภาระที่ครอบครัวต้องแบกรับภาระต่อไปครับ
ในการฝากขังครั้งนี้เราคัดค้านการประกันตัวไหมครับท่าน
การฝากขังเราคัดค้านการประกันตัวครับเนื่องจากว่าเป็นเป็นอัตราโทษสูง
ด้วยเหตุผลอะไร
แล้วก็เกรงว่าจะหลบหนีครับ
มีกระแสข่าวลือในโซเชียลว่าเหมือนผู้ต้องหาเองขอไม่ให้ประกันตัวเนี่ยครับอันนี้จริงเท็จยังไงครับท่าน
ผู้ต้องหาเหรอครับ
ใช่ครับ
ไม่ไม่ไม่ทราบนะครับแต่เราคัดค้านการประกันตัวอยู่แล้วครับ
ก็เดี๋ยวไปฝากขังวันนี้เลย
ไปฝากขังวันนี้ครับ
ทีนี้ทางครอบครัวเขาเองอะค่ะดูแล้วเขายังกังวลใจหรือว่าเป็นห่วงขอให้ตำรวจช่วยดำเนินการอะไรเป็นพิเศษบ้างไหม
ครอบครัวผู้เสียชีวิตใช่ไหมครับ
ใช่
คือของเราเองเนี่ยเมื่อกี้ได้คุยกับทางภรรยาผู้เสียชีวิตแล้วเนี่ย คือเราเองเนี่ยในส่วนการดำเนินคดีก็ดำเนินคดีถึงที่สุดอยู่แล้ว ในส่วนของความเดือดร้อนเรื่องต่างๆที่เป็นกังวลเนี่ยเรายินดีเข้าไปช่วยตลอดเวลาครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็ขอบ
ถามว่ากังวลไหม มันก็ต้องมีกังวลอยู่อะค่ะ แต่เราก็ยังไม่รู้ว่า มันจะออกมาแบบไหน
แต่เขารับปากว่าเขาจะเยียวยา
เขารับปากค่ะว่า เอ่อ เรื่องเยียวยา เขาก็เหมือนว่าเขาพูดผ่านกับ อ่า ร้อยเวรมาว่า เขารับผิดชอบทุกอย่าง อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเรายังไม่ได้พูดกับเราโดยตรง แต่ว่า เราก็ยังไม่ได้คุยเรื่องนี้ เพราะว่าเขาก็ยังมีพ่อเขาอยู่ว่า เออ ต้องให้พ่อเขารับรู้ด้วยอะไรด้วย อย่างเงี้ย
ทีนี้เดี๋ยวเอาไปไว้วัดไหน
ขอบคุณนะคะ
เอาไปวัดคลองเตยในค่ะ
วัดคลองเตย
เขาจะไปวันนี้ไหมจ๊ะพี่
ไปเนี่ยค่ะ เดี๋ยวรอลูกสาวมา แล้วก็เดี๋ยวไป รับศพ แล้วก็เอา น่าจะถึงวัดประมาณเกือบบ่ายสามอะค่ะ
แต่ครอบครัวของผู้ก่อเหตุจะไปวันนี้ด้วยไหมคะ หรือว่า
เขาบอกเขาจะไปวันนี้นะ
โอเคได้ค่ะ
งานรับศพที่โรงพยาบาลจุฬากี่โมง
มันต้องเดินเรื่องก่อนค่ะ ไม่รู้ว่าจะเสร็จกี่โมง แต่น่าจะประมาณบ่ายๆอะค่ะ น่าจะเอาศพออกได้ก็ประมาณบ่ายสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมัน มันไม่ได้จบแค่นี้ เดี๋ยวคุณแม่ต้องไปเอาใบมรณะที่เขตคลองเตยก่อน